สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้ ปั๊ม SR 305เซรามิกนะครับทำให้เข้า6สูบ3สูบนะครับกัดยาวนะครับ เครื่องเป็นคูโบต้าเบนซิน4แรงเข้าทดนะครับ4แรงครึ่งนะครับบ้านเราต้องมีสัก5แรงครึ่ง6แรงนะครับ ความแรงนะครับ ตัวนี้มาเดิมๆนะครับไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นใช้งานได้เลยนะครับเพราะปั๊มยังดีอยู่นะครับ ปั๊มเป็นเซรามิกนะทนแน่นอนพี่เครื่องก็เป็น OSV รุ่นใหม่นะครับ โอเคทำงานปกตินะครับ ใส่สองสายได้นะครับ เครื่องมาเดิมๆนะครับยังดีอยู่นะครับไม่มีเจาะซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยังดีอยู่นะครับ ความแรงครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับ ปั๊มเซรามิกแรงแน่นอนนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่